สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบิวจะมา นึ่งข้าวโดยใช้ หม้อหุงข้าวหรือหม้อต้มซึ้งที่ซื้อมานะคะ ที่มันจะแบบว่ามีแถมแบบซึ้งมาให้ด้วยอะไรเงี้ย ในฉบับของเด็กหอให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปดูกันเลย อันนี้ก็คือข้าวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าหมาไว้นะคะ เหมือนซาวน้ำไว้อะตั้งแต่ประมาณ น่าจะตอนกลางคืนประมาณ 3-4 ทุ่มอะ บิวจะแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็จะมาหุงตอนเช้า อันนี้จะใช้เป็นเตา เขาเรียกว่าเตานึ่งอะค่ะ เตานึ่งที่มันต้มได้ด้วย เขาจะแถมซึ้งมาให้ด้วย ไปดูกันเลยว่าน้องจะเป็นอย่างไร นี่นะคะจะเป็นหม้อของยี่ห้อนี้ อันนี้หาซื้อใน Power Buy ประมาณ 400 กว่าบาทนิดๆ บิวจะใช้เป็นไฟเบอร์ 1นะคะ เพราะว่าเคยใช้เบอร์ 2 แล้วมันแบบ มันนิ่มไป มันสุกไป นี่เขาจะแถมซึ้งมาอย่างนี้ให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของ ผ้าข้างในจะเป็นผ้าขาวบางนะคะ ชุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ ซับน้ำให้ชุ่ม แล้วก็พอหมาดๆ แล้วก็เอามาลองข้าว เราจะมาดูกันว่า ข้าวจะสุกไหมนะ <laughs> อันนี้ก็คือหลังจากที่แบบว่า สักพักแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันว่า น้องมีความ ข้าวเหนียวเนี่ย ที่น้องนึ่งเนี่ยมีความ เป็นเม็ดยัง โอ้ยร้อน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  นี่ เป็นเม็ดแล้ว พอเป็นเม็ดแล้วเราก็จะกลับข้าวนะคะ เอาข้าวที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน โดยการใช้ไม้ แบบไม้พายที่มันเป็นไม้อะค่ะ ก็ ใส่น้ำนิดหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้ ข้าวเหนียวเนี่ย ติดไปกับไม้นะคะ จะกลับข้าวนะคะ ข้าวแล้วนะคะ เราก็จะ ชิมดูก่อนว่ามันสุกยัง ถ้ายังไม่สุกเราก็จะแบบ อันนี้คือแบบยังไม่สุกนะคะ ถ้ายังไม่สุกก็คือ เราจะนึ่งต่ออีกสักนิดนึง แล้วก็เติมน้ำหน่อย แต่มันจะหม้อจะไหม้ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็จะทำการนึ่งต่อนะคะ รอไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมาดูว่ามันจะสุกหรือเปล่า นิ่มมาก อร่อยมาก ทุกคน กินได้แล้วนะเนี่ย นิ่มมาก อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่คุณพ่อส่งมาให้นะคะ เป็นข้าวเหนียวข้าวใหม่ หอมด้วย ก็คือสำหรับคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองทำดูบ้าง ทำตามในคลิปบิวได้เลย แต่ต้องแช่ข้าวเหนียวแบบที่มันเป็นข้าวสารนะ ไว้สักคืนหนึ่งก่อน มันถึงจะนิ่ม บิวเคยแช่ไปแบบ 1 ชั่วโมงแล้วมันไม่นิ่มเลยอะ เพราะคุณแม่บอกว่า 1 ชั่วโมงก็ได้กินแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่อร่อย อันนี้ลองแช่ไปสักคืนหนึ่ง แล้วก็มานึ่งตอนเช้า อร่อยมาก นิ่มมาก ไปลองทำตามกันได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กด Subscribe ช่องบิว แล้วก็ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเดินทางไปรถไฟสายตะวันออกได้